สสชาดาไทยเศรษฐ์นะ วันนี้สสชาดาไทยเศรษฐ์ประกาศเลยว่า6 เดือนจะปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับ ผมก็เรียกร้องไปยังสสชาดาไทยเศรษฐ์นะครับว่า ก่อนที่จะไปปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับนะบุคคลต่างๆทั่วประเทศตามที่ได้มีการพูดกับสื่อมวลชน ผมก็ขอนะครับบอกสสชาดาว่า กวาดบ้านของท่านก่อนไหม ผู้สนับสนุนของพรรคภูมิใจไทยนะครับนายดีม เป็นเจ้าพ่อในการค้าของเถื่อนผิดกฎหมายในจังหวัดนนทบุรีและอ้างตัวเองว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนะครับนะ ผมจำไม่ได้อยู่ในภาค 4นะ แล้วก็ นะครับมักจะอ้างตัวเองกับเครือข่ายของพวกค้าของเถื่อนทั้งหมดว่าสามารถเคลียร์เจ้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ไม่ว่าจะเป็นกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะหรือตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับหรือกรมศุลกากรนะครับกรมสรรพากรสามารถเคลียร์ได้หมดนะ บุคคลเนี้ยนะครับก็อยากให้สสชาดาไทยเศรษฐ์นะครับช่วยมาปราบปรามหน่อยเพราะเป็นคนที่ของพรรคภูมิใจไทยเองนะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเถื่อนนะ นอกจากนี้ยังมีบริษัทรถคาโก้นะครับบริษัทนี้นะครับนะมีบริษัทที่ทำของเถื่อนเช่นเดียวกัน ก็อยากจะฝากสสธาดาว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันกับนะครับนะ กับนายดีมนะครับที่เกี่ยวพันกันขบวนการเหล่านี้นะก็อยากฝากสสชาดาว่าก่อนที่จะปราบปรามผู้มีอิทธิพลต่างๆ ไปปราบ ขบวนการเงินกู้นะครับที่อ้างว่าเป็นสังกัดของสสชาดาด้วยนะครับนะ ให้สสชาดาช่วยปราบปรามหน่อยนะครับนะหมู่บ้าน200 ปีรัตนโกสินทร์อย่างเงี้ยนะครับเขาอ้างว่านะครับมีสสนะครับในจังหวัดอุทัยธานีดูแลนะอันนี้จริงหรือไม่จริงผมไม่ทราบแต่เขาอ้างมาอย่างนี้นะครับก็ฝากถึงนะสสชาดาด้วยว่าก่อนจะไปปราบคนอื่นปราบเครือข่ายของตัวเองไหมเอาคนของพรรคตัวเองก่อนไหมนะเนี่ยที่อ้างตัวว่าเป็นที่ปรึกษาของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะที่ค้าของเถื่อนเนี่ยนะครับไม่มีใครกล้าแตะฝากสสชาดาด้วยนะเรื่องเงินกู้เหมือนกันก็อ้างว่าเป็นเครือข่ายของท่านนะท่านก็ต้องมาปราบปรามนะให้ดูก่อนที่จะไปปราบปรามนะครับนะคนอื่นนะ ส่วนเรื่องวัดบางคลานพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ถ้าชมรมจริยกรรมทำนะผมบอกให้เลยว่า ไม่ยากเอางี้ว่าไม่ยากเรื่องวัดบางคลาน ประเทศไทยนะครับ ไม่รู้ปล่อยสว ซ่าได้ขนาดนี้ได้ไง จริงๆแล้ว อย่างผมไปจับนะครับ นะกระบวนการค้ายาเสพติดก็ดีไปจับกระบวนการผู้มีอิทธิพลก็ดีนะครับเราใช้คอมมานโดเราใช้หน่วยต่างๆนะครับหน่วยบริการพิเศษนะ อย่างสวเนี่ยนะครับนะผมบอกให้เลยว่า วัดบางคลานปัญหาแก้ไม่ยาก นะ จับสวนะกดพื้นแค่นั้นแหละครับนะแล้วก็ใช้มาตรการทางกฎหมายนะครับเมื่อขัดขืนคำสั่งของศาลก็ใช้หมายศาลในการนะครับควบคุมตัวจับกุมตัวต่อสู้ก็จับกดพื้นนะแล้วก็กุญแจมือใส่นะครับรับรองว่าหายซ่านะพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ผมไม่เข้าใจว่าตำรวจนะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6ทำไมถึงกลัวนะครับนะสวคนดัง ลองเจออัจฉริยะหน่อยไหม นะสสชาดาเอาอัจฉริยะไปไหม หรือว่ามาร้องที่กรมสอบสวนคดีพิเศษไหม ผมก็อยากจะดูว่าสวคนดังเนี่ยนะครับถ้ามีใครมาร้องผมก็จะพาไปร้องกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วผมก็อยากจะดูเหมือนกันว่า นะครับสสเนี่ยที่บอกว่าจะตบพระอะไรเนี่ยนะถ้าเจออัจฉริยะหน่อยผมก็อยากดูเหมือนกันว่าเจ๋งไม่เจ๋งลองเจอกันสักตั้งไหมผมก็อยากจะดูนะครับผมเจอมาเยอะพวกมาฟงมาเฟียพวกนักเลงอิทธิพลต่างๆเหล่านี้นะครับนะแล้วก็ไปยึดวัดอย่างเงี้ยนะครับนะผมปราบมาเยอะนะครับผมเป็นที่ปรึกษาของวัดนะครับนะโฆสิตารามหรือวัดหลวงพ่อกวยในการปราบปรามขบวนการละเมิดลิขสิทธิ์ของวัดหลวงพ่อกวยนะก็จับกุมดำเนินคดีนะราบคาบนะครับนะอันนี้ก็บอกให้ก่อนว่าเป็นการที่เข้าไปดำเนินการนะครับกวาดล้างกระบวนการที่มีการปลอมพระวัดหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะผมเป็นที่ปรึกษาของกฎหมายแล้วก็ดูแลคดีให้วัดหลวงพ่อกวยนะครับนะอันเนี้ยก็มีการปราบปรามนะแล้วก็จนกระทั่งวันนี้ไม่มีใครกล้าปลอมพระนะครับหลวงพ่อกวยอีกต่อไปนะ วัดป้อมรามันมีปัญหาที่ดินเรื่องพิพาทนะครับกับชาวบ้านผมก็เป็นคนเข้าไปเป็นที่ปรึกษาของวัดป้อมรามันในการแก้ปัญหาเรื่องพิพาทนะครับระหว่างชาวบ้านกับนะกับวัดนะครับโดยให้ศาลเป็นผู้พิจารณานะครับนะถ้าวัดลุกล้ำที่ชาวบ้านวัดก็ต้องคืนชาวบ้านถ้าชาวบ้านลุกล้ำที่วัด นะครับชาวบ้านก็ต้องคืนวัดนะครับเพราะว่าเป็นสมบัติของชาตินะครับไม่มีใครสามารถเอาไปได้นะอันเนี้ยอย่างที่บอกครับว่า นะครับ คุณบอกว่าผมกลั่นแกล้งบิ๊กโจ๊ก ผมว่าคุณจะมาเป็นแฟนเพจผมเลยนะ คือ จริงๆคุณยังไม่รู้ข้อมูลอะไรนะครับเดี๋ยวคุณฟังผมก่อนดีกว่าไหม นะ เพราะว่าพวกอย่างเงี้ยนะครับ นะ คุณไม่รู้เดี๋ยวคุณค่อยฟังนะครับเดี๋ยววันเนี้ยนะผมมีเรื่องมินนี่ให้ฟังนะเชิงลึกด้วย ไม่มีใครรู้ข้อมูลมินนี่เท่ากับผมหรอกนะครับเพราะผมเป็นคนทำนะผมรู้นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเอาเรื่องวัดบางคลานให้จบก่อนนะ การแก้ปัญหาวัดบางคลาน นะครับใช้กฎหมายจับสวคนเดียวจบนะผมก็อยากจะดูเหมือนกันว่าชุดดงชุดดำนะครับ ผมนี่แหละครับนะเป็นคนบอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีเข้าไปปราบปรามชายชุดดำที่ยึดวัดบางคลานนะจนถูกดำเนินคดีกันจนหมดเกลี้ยงนะต่อมานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับพิจิตรเข้าไปแก้ปัญหานะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับเอาอสอะไรไปไม่แจ้งตำรวจนะจึงทำให้เกิดบานปลายมาถึงวันนี้ถ้าเป็นผมทำนะครับรับรองว่าไม่เกิน7วันรู้เรื่องนะครับสำหรับวัดบางคลาน นะไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายครับสวก็ นะครับไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายทุกอย่างต้องบังคับตามกฎหมาย ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับเรื่องปัญหาของวัดบางคลาน แก้ไม่ยากนะปัญหาสวซ่ามากก็จับกดพื้นแค่นั้นเองนะแล้วก็เอา มือไขว้หลังกุญแจใส่แค่นั้นเองจบ นะครับนะ ไม่หาไม่ต้องไปคุยอะไรมากนะครับพวกนี้นะครับนะกลางแค่ไหนนะ เป็นผู้มีอิทธิพลแค่ไหนเป็นนักเกินมันขนาดไหน นะเจอหมายศาลไปทุกคนนะครับ จบทุกรายนะไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายจำไว้เลยวันนี้ฟ้าเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะครับไม่ใช่รัฐบาลเมื่อยุค9ปีก่อนวันนี้เป็น รัฐบาลเต็มตัวนะประชาธิปไตยเต็มตัวดังนั้นนะครับนะกฎหมายต้องเป็นกฎหมายใครทำผิดกฎหมายก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับนะพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับ ผมอยากเล่าเรื่อง คดีของ การที่มีการจับตำรวจ นะ8 นาย เราจะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นของคดีนี้นะครับ เป็นคดีที่ผมเนี่ยนะครับ ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ DSI นะครับจำนวนหลายรายนะ จำนวนหลายรายที่มีการทำคดีพิเศษคดีพิเศษที่ว่านี้ก็คือคดี 60/2563 เป็นคดีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ในอดีตนะครับที่มีการรับคดีตั้งแต่ปี 2563 ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะครับ เป็นคดีชบานะ คดีชบาเนี่ยนะครับนะเป็นคดีที่มีการ เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายนะ เกี่ยวพันกับเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดนะครับแล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษนะรับเป็นคดีพิเศษในคดีสมคบยาเสพติดและฟอกเงินในคดีชบาซึ่งมีเงินนะครับหมุนเวียนผ่านบัญชีชบาจำนวนมากกว่า 20,000 ล้านบาทนะครับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศครับนะ คดีนี้ มีการล้มคดีจากเจ้าที่ DSI นะครับบางคนนะที่ทำคดีนี้แล้วก็มีนะครับที่ปรึกษานักการเมืองนะครับของ นะครับ ผู้ใหญ่ในกระทรวงยุติธรรมแล้วกันไม่ต้องไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเข้าไปมีส่วนพัวพันในการล้มคดีชบานะครับ ต่อมาหลังจากที่ผมได้มีการไปร้องแล้วนะครับนะตรวจสอบพบว่าในคดีชบาเนี่ยนะครับ มีบอสตาลเจ้าของสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์นะครับเป็นหนึ่งคดี มีคดีของลูกชายนะครับฉลามตาฟางแล้วก็ลูกชายอดีตผู้การปราจีนบุรีนะครับ ในนักศักดิทัศน์กับเจ้าก๊อฟนะครับนะเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์นะเป็นรายที่2เกี่ยวพันรายที่3ก็คือเจ้าของร้านอาหารหอยจีนะครับที่เป็นหุ้นส่วนของสโมสรฟุตบอลลำพูนนะครับวอริเออร์เช่นเดียวกันนะเป็นคดีที่3แล้วก็ยังมีคดีอื่นๆอีกในคดีนี้มีทั้งหมดประมาณ18รายที่มีเงินมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาทนะครับที่มีการล้มคดีกัน ซึ่ง ในคดีชบาเนี่ยนะครับ มันเกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นนะครับ นะ มีการล้มคดีได้เงินได้ทองกันไปนับพันล้านบาทของเจ้าที่ DSI นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ